บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง สวัสดีชาว The Codex ทุกท่านนะครับ วันนี้ออกจะมาแปลกไปสักหน่อย ที่วันนี้ผมไม่ได้มีข้อมูลอะไรใหม่ๆ อนิเมะนิยาย ภาพยนตร์ ซีรีส์ หรือหนังสือมาให้ทุกท่านได้รับฟังกัน แต่ในคราวนี้นะครับ มันจะเป็นข้อมูลของตัวผมเอง เป็นคลิป Q&A นั่นแหละครับ คือจริงๆแล้วส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ทำ Q&A นะครับ เพราะว่าอยากฉีก แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับคำตัวเองแล้วมาทำ หลักๆมันเป็นเพราะว่าการทำคลิป Q&A เนี่ย ส่วนตัวแล้วมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เป็นคอนเทนต์มักง่ายที่เราไม่ได้ใส่ effort ต่างๆลงไป แต่นั่นก็แค่ความรู้สึกของผมนะครับ คลิปทุกคลิปเนี่ยมาใช้ effort มากอยู่แล้ว ประกอบกับคิดว่าคนดูคงไม่ได้อยากรู้เรื่องของผมอะไรมากขนาดนั้น มันเลยทำให้ผมเลือกที่จะไม่ทำมันจะดีกว่าครับ แต่ก็สืบเนื่องจากตอนนี้เนี่ย ผมทำคลิปไม่ทันแล้วครับ งานล้นมือมากๆ มันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมา คือเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ ผมได้ทำการโพสต์ประกาศทำ Q&A ไป และเปิดให้คนส่งคำถามเข้ามาใน Discord ซึ่งเสียงตอบรับเนี่ยมันก็ดีพอสมควรเลยครับ มีคนส่งคำถามมาเยอะมากๆ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอะไรปั่นๆนะครับ อย่างผมเป็นผู้หญิงเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่า แต่ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ โดยผมได้เลือกคำถามมาทั้งหมด 21 คำถามด้วยกันครับ ที่ผมเห็นว่าผมตอบได้และไม่ปั่นจนเกินไป ถือว่าสนุกสนานแล้วกันนะครับ และระหว่างนี้เพื่อไม่ให้มันน่าเบื่อจนเกินไปนะครับ แล้วก็เพื่อแสดงว่าผมเนี่ยใช้ความพยายามมากๆเลย เพราะงั้นผมจะ insert ภาพตอนที่ผมเล่น LOL ไว้ให้ดูเพลินๆนะครับ ระหว่างที่ผมตอบคำถาม จริงๆ เรื่องอายุมันเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยคิดว่าจะไม่มีวันบอกนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าคนดูรู้อายุผม มันอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยปฏิบัติกับผมแตกต่างออกไปครับ อาจจะมีความเคารพมากขึ้นหรือน้อยลงอันนี้ผมก็ไม่รู้ ด้วยเหตุนั้นผมเลยคิดว่าไม่บอกจะเป็นการดีกว่า แต่เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมอยู่ในหลัก 20 แล้วกันครับ เรียกว่าเป็นคำถามแรกนะครับที่ค่อนข้างผ่อนคลาย คือจริงๆผมเป็นพวกที่ไม่กินอะไรที่มันดิบๆนะครับ โดยเฉพาะพวกปลา มันเลยทำให้ผมเนี่ยได้มีโอกาสกินปลาแซลมอนน้อยมากๆ ถึงตอนเด็กๆผมจะเคยลองอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมก็เอามันไปทำให้สุกก่อน แล้วเอามาทำเป็นเมนูอื่นแทน ไม่ใช่พวกปลาดิบซาชิมิ ถ้าพูดเรื่องเรียนเนี่ยมันก็จะยาวสักหน่อยครับ แต่ผมก็ถือโอกาสตอบตั้งแต่ตอนมัธยมไปเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่มีใครถามอีก ตอนมัธยมปลายนะครับ โรงเรียนผมเนี่ยมีให้เลือกไม่กี่สาย หลักๆก็วิทย์คณิต ศิลป์คำนวณ ศิลป์ภาษาจีน ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส แล้วก็ไทยสังคมประมาณนี้ ผมก็จำไม่ได้ 100% นะครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะประมาณนี้ ไม่เหมือนกับโรงเรียนในตอนนี้ครับที่เหมือนผมเห็นข่าวนะครับ ว่ามันจะมีพวกแบบสายเรียนที่มันเฉพาะเจาะจง เพื่อไปต่อยอดในคณะมหาลัย โดยในตอนนั้นเนี่ย ผมได้เรียน2สายด้วยกันครับ ครั้งแรกคือผมเรียนสายวิทย์คณิตครับ เพราะว่าในตอนนั้นไม่รู้ว่าควรจะลงอะไรดี เลยลงตามเพื่อนไป แต่สุดท้ายก็ drop ออกมาครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าผมเรียนไม่ไหวนะครับ อาจจะฟังดูอวดดีไปสักหน่อย แต่ตอนนั้นเนี่ยผมติด top 10 ของระดับชั้นนะครับ เหตุผลหลักๆที่ออกเนี่ยก็คือผมติดเกมครับ มักจะไม่ค่อยได้ไปเรียน โดดออกมากลับบ้านไปเล่นเกม รู้สึกว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็น Dota 2 นะครับ แล้วก็ซึ่งด้วยความหลงตัวเองนั้นครับ ที่รู้ว่ายังไงตัวเองก็เรียนทันอยู่ดี มันเลยทำให้ผมยิ่งหยุดนานขึ้นเรื่อยๆครับ สูงสุดก็คือ 1 อาทิตย์ติดต่อกัน ที่ถึงขนาดนั้น ตอนที่ผมกลับไปเรียนเนี่ย พวกการบ้านงานสอบเก็บคะแนนต่างๆเนี่ย ผมก็สามารถเคลียร์ได้ในวันเดียว แล้วพอมันยิ่งหลงระเริงไปเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายผมก็ลาออก แล้วก็หยุดไป 1 ปีเต็มเลยครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่ผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องอายุ เพราะว่าตอนแรกผมเข้าเรียนก่อนเกณฑ์ครับ แล้วพอรอบ2ผมก็เข้าศิลป์ญี่ปุ่น จากนั้นก็เรียนต่อมาเรื่อยๆครับ มีเกือบออกอีกรอบนึงเพราะว่าติดเกมเหมือนเดิมครับ แต่ครั้งนี้ก็คือ LOL ถึงขนาดมีเพื่อนกับอาจารย์มาตามให้ไปเรียนเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ผ่านมาได้ เบ็ดเสร็จได้ GPA ไปประมาณ 3.8 มั้งครับ แล้วพอตอนเข้ามหาลัย ด้วยความที่ผมเนี่ยไม่ชอบเรื่องสอบนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านหนังสือ ผมก็เลยเข้ารามแทนครับ ก่อนจะ drop แล้วมาทำ YouTube นี้ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ เคยเล่นหมากรุกไหม จริงๆผมเป็นพวกที่เล่นเกมวางแผนไม่เป็นเลยครับ จัดสรรทรัพยากรได้ห่วยแตกมากๆ ซึ่งตรงนี้มันก็สามารถเชื่อมไปพวกเกมการ์ด เกม turn-based ได้นะครับ ผมเล่นอะไรแบบนั้นไม่เป็นเลย ไม่รู้ว่าต้องจัด deck ยังไง จัดทีมยังไง เพราะงั้นพวกคอนเทนต์ที่มันเกี่ยวกับอะไรแบบนี้เนี่ย นานๆทีผมถึงจะทำนะครับ คิดยังไงกับพวก woke ไม่คิดอะไรเลยครับ ถ้า woke แล้วประสบความสำเร็จก็ยินดีด้วยครับ แต่ถ้าไม่เนี่ยผมก็ไม่ได้ด่านะครับ แค่รอขำ คำถามกว้างมากๆเลยนะครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้ 2 เป้าหมายด้วยกันนะครับ เป็น long term กับ short term ถ้าระยะยาวเนี่ยก็คงอยากจะมีบ้านเล็กๆสักหลังนะครับ คือจริงๆผมเป็นพวกที่ชอบจัดห้องจัดโต๊ะคอมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ชอบพวกบ้านห้องสไตล์มูจิ Japanese Modern มากๆ คิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ สักวันอยากจะมีสักหลังหนึ่ง ส่วนเป้าหมายระยะสั้น คือในตอนนี้เนี่ยภายใน 1 เดือนนะครับ ผมอยากจะอ่านหนังสือให้ได้สักเล่มหนึ่ง แต่ก็ผมไม่มีเวลาเลยครับ คือตอนที่ผมทำ YouTube เนี่ย ผมทำทุกอย่างคนเดียวหมดเลยนะครับ ตั้งแต่คิดไอเดียหาข้อมูล เขียนสคริปต์ ตัดต่อพากย์เสียง มันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นเลยครับ เวลาว่างที่เหลือเนี่ย หลังจากพวกทำคลิปเสร็จแล้วก็จะประมาณตีหนึ่งถึงประมาณตีสี่ครับ ซึ่งผมก็ใช้เวลานั้นนะครับ ดูพวกซีรีส์ หาหนังดู อ่านพวกมังงะเว็บตูนต่างๆ ปกติเสียงเป็นแบบในคลิปไหม และทำไมชื่อช่องถึงเป็น The Codex เรื่องเสียงเนี่ยมันก็ตอบยากนะครับ คือมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างมากๆ สภาพแวดล้อม ไมค์ที่ใช้ อย่างของผมก็ใช้พวก Equalizer เพื่อให้เสียงมันมีมิติมากขึ้นครับ มี character แต่ตอนแรกที่ผมทำเนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ลองย้อนกลับไปฟังดูได้ แต่ไมค์ตอนนั้นมันก็น่าจะฟังไม่ออกแล้วครับ ไมค์ราคาไม่ถึงพันด้วยซ้ำครับ ไม่กี่ร้อยเอง แล้วก็ชื่อช่อง ความหมายจริงๆของ The Codex เนี่ยมันคือสารานุกรมครับ หรือไม่ก็พวกหนังสือโบราณที่ใช้ลายมือเขียนขึ้นมา ช่อง The Codex มันก็เหมือนกับหนังสือครับ ที่ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆเอาไว้ อันนั้นคือคอนเซปต์หลักช่องผมนะครับ มาสคอตช่องได้แรงบันดาลใจมาจากอะไร ตอนแรกผมไม่ได้คิดเลยครับว่ามาสคอตผมเนี่ยมันคือตัวอะไร ตอนนั้นคิดว่าจะทำเกี่ยวกับเลิฟคราฟเนี่ยก็น่าจะมีอะไรที่มันแบบเลิฟคราฟหน่อย ผมก็เลยเอาตัวศูนย์ในฟอนต์ฟอนต์หนึ่งมานะครับ แล้วก็เติมหนวดเข้าไป ให้มันมีระยางให้มันเหมาะสมกับคำว่า God หรือไม่ก็เลิฟคราฟเนี่ย แล้วจากนั้นก็เอาอันนั้นเนี่ยไปใช้เป็นโลโก้เป็นมาสคอต แต่ก็จากที่ได้คุยกับคนในดิสนะครับ ไอโลโก้กับมาสคอตผมเนี่ยมันก็ดันเป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆไปเลย แต่อย่าไปบอกใครนะครับ ตัวมาสคอตของผม มันทำให้ผมนึกถึงแพลงก์ตอนในสปอนบ๊อบครับ ชอบเชนซอแมนฉบับอนิเมะไหมครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับ จริงๆผมมองว่าการเอาอนิเมะไปเปรียบเทียบกับมังงะเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะทำสักเท่าไหร่ แม้มันจะเป็นเรื่องเดียวกันก็ตามนะครับ มังงะเนี่ยมันก็มีสไตล์เล่าเรื่องเป็นแบบมังงะ เป็นภาพคีย์หลักแล้วให้เราจินตนาการส่วนที่เหลือเอง ขณะที่อนิเมะมันก็จะมีสไตล์แบบอนิเมะครับ มีเสียงภาพเคลื่อนไหวที่มันสามารถเติมเต็มจินตนาการของเราได้ ถ้าให้เดา พวกซีนที่มีปัญหาเนี่ยน่าจะมาจากพวกซีนชีวิตประจำวันนะครับ ที่ทิ้งภาพเงียบๆปล่อยให้เราได้เห็นชีวิตประจำวันของอากิ ซึ่งผมชอบซีนนั้นมากเลยนะครับ จะขายอะไรต่อ พอผมรู้สึกตัวอีกทีการใส่แว่นกรองแสงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับ ด้วย OPHTUS Spitfire หนึ่งในแว่นกรองแสงตัวท็อปที่มีขาแว่นบางมากจนเหมือนไม่ได้ใส่ แต่ด้วยเทคนิคการใช้เลเซอร์ตัดแบบ 3 มิติ มันเลยทำให้ถึงตัวแว่นมันจะบาง แต่มันก็ไม่คมเลยครับ ผมเคยลองเอาขาแว่นมาถูกับร่องนิ้วแล้วนะครับ มันก็ยังไม่เป็นอะไรเลย เพราะงั้นแค่สวมเอาไว้เฉยๆ มันทำอะไรหูคุณไม่ได้แน่นอนครับ แต่กระเป๋าตังค์เนี่ยไม่แน่ แต่ถ้าหากใช้โค้ด Codex ก็รับส่วนลดไปเลยครับ 100 บาท ใครที่สนใจก็ลองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage OPHTUS สามารถทักเข้ามาจองคิวเพื่อตัดแว่นสายตาได้เลยนะครับ ใช้กันเยอะๆนะครับ ไม่งั้นผมขอรับ sanity คุณไปแทน ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับ หรือหมายถึงสินค้าชิ้นต่อไป ถ้าอันนั้นเร็วๆนี้เนี่ยผมจะทำลายเสื้อออกมาครับ แล้วก็จะมีแผ่นรองเมาส์เหมือนเดิม ที่ทั้งสองเนี่ยมันจะเป็นลายแบบเกี่ยวข้องต่อเนื่องกัน ยังไงก็ฝากติดตามฝากอุดหนุนด้วยนะครับ ชอบอนิเมะเรื่องไหน ถ้าถามแค่อนิเมะนะครับ จริงๆผมก็ชอบหลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับ Evangelion Fullmetal Alchemist Chainsaw Man Akira Ghost in the Shell Paprika Attack on Titan พวกของสตูดิโอจีบีผมก็ชอบ คือส่วนตัวแล้วผมจะไม่ค่อยชอบพวกโชเนนสักเท่าไหร่ครับ ยิ่งเป็นโชเนนเจ้าใหญ่เนี่ยผมยิ่งไม่ชอบ อย่างพวก One Piece Reborn Naruto Bleach อะไรพวกนี้เนี่ยผมจะไม่ชอบเลยครับ แต่ก็ไม่ได้มีเหตุผลส่วนตัวอะไรนะครับ ก็แค่ไม่ชอบเฉยๆ แต่ว่าในส่วนของ One Piece เนี่ยมีใครที่อยู่ใน Discord เนี่ยน่าจะเคยได้ยินผมพูดเรื่อง One Piece ค่อนข้างบ่อยเลยนะครับ สนใจทำ Warhammer 40K ไหม คิดไว้ว่าสักวันเนี่ยจะต้องได้ทำแน่ๆครับ แต่ก็ต้องใช้เวลาศึกษานานสักหน่อย จักรวาล 40K เนี่ยมันมีมาเป็น10 ปีแล้ว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ 30 ปีนะครับ มันเลยทำให้มันมีข้อมูลมหาศาลมากๆ อีกอย่างที่ผมไม่อยากทำเนี่ยก็คือกลุ่ม fanboy ของ 40K ครับ คือพวกเขาเนี่ยค่อนข้างเคี่ยวมากเลย ถ้าทำอะไรผิดสักหน่อยเนี่ย ผมว่าคอมเมนต์ต่างๆ น่าจะทำผมจิตตกไปนานเลยแหละครับ เทคนิคการพูดน่าสนใจมาก ได้เทคนิคนี้มาจากไหนเหรอครับ ผมว่าผมก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรนะครับ เวลาที่ผมพูดบรรยายอะไรต่างๆ เนี่ย ผมจะเขียนสคริปต์แล้วก็อ่านไปตามนั้นแค่นั้นเองครับ ถ้าจะมีอะไรพิเศษก็น่าจะเป็นพวกวิธีการวางเนื้อหาของผมมากกว่านะครับ แต่ส่วนตัวผมก็มองว่ามันธรรมดานะครับ เรื่องของกินเนี่ยพูดกันยาวเลยครับ คืออย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นคนไม่กินของดิบ เพราะงั้นพวกอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยก็ตัดไปเลย ผมจะกินแค่ราเมง แกงกะหรี่ หรือไม่ก็พวกหมูทงคตสึอะไรแบบนั้น คือผมจะมีนิสัยที่แก้ไม่หายครับ คืออย่างแรกผมจะไม่ค่อยกินอะไรที่ผมไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็เวลาที่ผมชอบกินอะไร ผมก็จะกินมาซ้ำๆติดต่อกันครับ อย่างมีช่วงหนึ่งผมชอบกินเกี๊ยวมากเลยครับ ผมก็เลยกินติดต่อกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือน ช่วงหนึ่งชอบข้าวหน้าเป็ด ช่วงหนึ่งชอบข้าวผัดบะหมี่หมูกรอบกะเพราไก่กระเทียม หรือมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ ที่ผมทำสปาเกตตี้กินบ่อยมากๆ ใช่ครับ The Codex ทำอาหารเป็น แต่ถ้าให้เลือกจริงๆ ก็คงจะเป็นซุกี้ครับ ผมชอบกินซุกี้มาก ในการรวบรวมข้อมูลหนึ่งเรื่องที่ใช้เวลาโดยเฉลี่ยนานขนาดไหน แล้วก็ส่วนใหญ่นำข้อมูลมาจากไหน หนังสือหรือว่าอินเทอร์เน็ต ถ้าถามว่านานขนาดไหนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่เรื่องที่ทำกับความยาวที่อยากได้ อย่างคลิปชุดเกราะเบอร์เซิร์กอัศวินกะโหลก หรืออีวากิเลียน ไม่ก็ฟูลเมทัลอัลเคมิสที่ผมอยากให้มันยาวหน่อยเนี่ย ผมก็ใช้เวลาหาข้อมูลกับเขียนสคริปต์เนี่ยเบ็ดเสร็จประมาณ 3 วันครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็พยายามไม่อยากให้คลิปวิดีโอมันเกิน 20 นาทีนะครับ แล้วในส่วนหาข้อมูลจากไหน ส่วนใหญ่ผมจะหาข้อมูลจากตามอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ พวกบทความ PDF หรือไม่ก็โพสต์ Reddit ต่างๆ แต่ว่าถ้าเรื่องนั้นผมมีหนังสือ ผมก็จะเอาข้อมูลในหนังสือมาด้วย อย่างในตอนที่ผมทำ Divine Comedy พวกเทวดาในไบเบิล หรือพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับศาสนาคริสต์เนี่ย ผมก็จะใช้ไบเบิลที่มีประกอบไปด้วยครับ และใช่ครับผมมีไบเบิลเล่มบะเอกเลย ใช้โปรแกรมอะไรบ้างในการตัดต่อวิดีโอ แล้วก็มีแฟนหรือยัง ในด้านโปรแกรมที่ผมใช้ ผมจะใช้พวกของ Adobe นะครับ พวก Premiere Pro Illustrator แล้วก็ Photoshop ผมใช้ 3 อย่างแค่นี้ครับ ส่วนมีแฟนหรือยัง ผมยังไม่มีแฟนครับ แค่ทำคลิปเนี่ยเวลาก็หมดแล้วครับ ในส่วนของคลิปโยไค ผมตั้งใจจะทำแน่ๆครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบพวกโยไคอะไรแบบนี้มากๆ แต่ว่าบอกตามตรงคลิปโยไคส่วนใหญ่เนี่ยวิวมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ เพราะงั้นก็เลยกะว่านานๆทำทีนึง ไว้คิดถึงค่อยมาทำแบบไม่มีอะไรจะทำจริงๆแล้วนะครับ จริงๆมีคิดไว้แล้วด้วยนะครับว่าถ้ากลับมาทำจะทำตัวอาเบะโนเซเมแต่ก็ไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ ไม่แน่บางทีถ้าองค์เมจิมาจ้างเนี่ยอาจจะทำก็ได้นะครับ แชร์ไปถึงครับ แชร์ไปถึงเขา ผมจะได้ทำสักที คือผมไม่เคยมีอาชีพหลักมาก่อนเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปผม drop ออกมาทำ YouTube ตอนอยู่ราม เพราะจริงๆเนี่ยตอนนั้นคือไร้เป้าหมายมากๆเลยครับ ไม่รู้ว่าเรียนจบมาแล้วจะทำอะไรดี เลยลองทำ YouTube ดูเล่นๆครับ แต่ผลมันก็ออกมาดีมากๆ ผมเลยตัดสินใจ all in เลยครับ ทำเต็มตัวจนมีแบบทุกวันนี้ แต่ก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามครับ มันเสี่ยงมากๆ เรียนไปก่อนครับ ในปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครทำงานตรงสายแล้วครับ อันนี้จริงๆเนี่ยเป็นความลับเลยนะครับ ตอนแรกผมทำไว้ 3 ช่องด้วยกัน ช่องแรกเนี่ยผมทำไว้ตอนม.ต้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิด เป็นช่อง Minecraft เล็กๆ ที่ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ทำตามมามองกี้ คุณกาชแนล แล้วก็แน่นอนคุณแท็กเกิล ถัดมาก็ทำเป็นช่อง cast เกมธรรมดาครับ รู้สึกว่าช่วงนั้นจะทำตอนปิดเทอม มีสอนสร้างบ้าน Minecraft เล่นเกมอะไรต่างๆ ทำไปแล้วหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยคือทำอะไรไม่เป็นเลยครับ ไมค์ก็ไม่ดี ตัวเดียวกับคลิปตอนแรกๆนั่นแหละครับ ประกอบกับ entertain ไม่เก่งด้วย เลยไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่ ซึ่งนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่ผมไม่อยากไลฟ์นะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมเล่นเกมเนี่ยผมจะหัวร้อนง่ายมากๆ หรือมันก็จะโฟกัสจนเงียบไปเลย แต่พอตอนนี้ผมก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างแล้วครับ เลยอยากฝากคำแนะนำสักหน่อย ถ้าใครอยากจะเริ่มทำ YouTube เนี่ยแล้วมีเงินสักก้อนครับ ผมก็แนะนำให้ลงทุนกับเสียง ซื้อไมค์ดีๆสักหน่อย ไม่ต้องแพงมากก็ได้ ขอแค่ให้มันฟังรู้เรื่อง ยังไม่ต้องไปซื้อกล้อง ยังไม่ต้องไปซื้อพวกอุปกรณ์ไลฟ์อะไรแบบนั้น ซื้อไมค์ก่อนครับ เมื่อคุณสามารถทำเงินจากมันได้แล้วเนี่ย ค่อยทยอยอัปเกรดไปเรื่อยๆ สนใจทำคลิปเกี่ยวกับ Dungeon and Dragon ไหม จริงๆ Dungeon and Dragon เนี่ยผมสนใจมานานแล้วนะครับ คิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะทำ และจริงๆผมเคยคุยกับคนในดิสไปด้วยแล้วว่า ถ้าได้เล่นกันจริงๆนะครับ ผมก็จะรับหน้าที่เป็น Dungeon Master เพราะว่า character ของ The Codex เนี่ยทุกอย่างมันให้หมดเลย คิดว่ามนุษย์เราเกิดมาทำไม คำถามพาเครียดอีกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคิดง่ายๆนะครับ ทางชีววิทยา มนุษย์เราเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์ครับ เพื่อให้เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยยังคงอยู่ต่อไป แต่ว่าในด้านอื่น ผมคิดว่าคนเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตครับ ทำสิ่งต่างๆที่อยากทำ หัวเราะกินข้าวร้องไห้เล่นเกมทำตามความฝัน คนเรามันก็คงมีอยู่แค่นี้นั่นแหละครับ เพราะสุดท้ายเราก็เป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาล ถ้าทำใครดาวใครจิตตกเนี่ย อันนี้ต้องขออภัยมากๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของ 21 คำถาม 100 ล้านคำตอบ ถ้าใครยังมีอะไรอยากถามต่อเนี่ย ก็สามารถเข้าไปถามที่ Discord ได้เลยนะครับ ถ้าว่างๆผมจะเข้าไปตอบ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย และผมก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา ขอขอบคุณ Super Thanks ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ